ใครที่เกิดวันที่ 18 ตุลาคม
ใช่
ไม่เอาพศเอา 18 ตุลาคมพศไหนก็ได้ เกิดวันเดียวกับน้อง ได้รับของขวัญจากมือน้องไปเลยค่ะ
อ่า
มีไหมมีไหมกรีดออกมากรีดออกมาพี่จะได้แสดงตัวตนเอาหลักฐานออกมาแล้วขึ้นมาบนเวทีเลย ใครที่เกิด 18 ตุลาคม เวลาไหนดี
โอ๊ยไม่ต้องเวลาก็ได้เออ
ไม่ต้องเวลาเนอะเอาในวันนั้นใน 24 ชั่วโมงนั้น
ใช่
ถ้าคุณยังถูกจัดว่าตัวเองเป็นวันที่
นี่
18 ตุลาคม ขอบคุณบิดามารดอน ขอบคุณวงศาคณายา
โอ้
ขอบพระคุณจริง ๆ ลุกขึ้นเลยค่ะ เรามีเวลาจำกัดหนูต้องวิ่งแล้ว พี่ขออนุญาตนับเขาดาว 30 วิต้องวิ่งออกมา วิ่งออกมาค่ะ เรียกสิอา cheer cheer up สิพี่ก็มองไม่เห็น
เอ้า วิ่งออกมาสิวิ่งมา
หุยเร็วเร็วไปเร็วไปเอะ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 18
วิ่งออกมา
ตุลาคม 18 ตุลาคมเอาหนูเอาหลักฐานมาด้วยลูกเอาหลักฐานมา เอาหลักฐานมา
ไหนอะ
ไม่งั้นเราจะวิ่งฟรีนะคะ
โอ้โห เฮ้ย
เดี๋ยวขออนุญาตให้ทีมงานเช็คนิดนึงนะคะ ผ่านแล้วนะคะผ่านถ้าผ่านแล้ว ทีละคนทีละคนทีละคน
สวัสดีครับผม
ทีละคนค่ะทีละคนนะคะ
เฮ้ยดีใจมีคนเกิดวันเดียวกันด้วย
เชิญตรงกลางเดี๋ยวพี่โฟร์ยืนตรงกลางก่อนพี่โฟร์อย่า
เอ้ยได้ครับผม
ยืนตรงนี้เดี๋ยวพี่ไปรับแฟนคลับให้
ได้ ได้ครับ
18 ตุลานะคะ Congratulations
โอ้ย
ใช่
โอ้โห
เราไม่ถ่ายรูปนะ เราขออนุญาตขยับตรงกลางนะคะ และนี่คือของว้าย
เฮ้ย
อ่ะถ่ายรูปเร็วถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลย โอเค
พี่อยากได้ใช่ไหมครับเอาไหมผม
กล้องนี้นะคะกล้องนี้กล้องกลางนะคะ ขออนุญาตให้2 act ค่ะ 3 2 1 3 2 1 ขอบคุณมากค่ะ ท่านต่อไปเดี๋ยวทีมงานคอยดูนะคะ เชิญค่ะที่รัก 18 ตุลานะคะ
เฮ้ย
มาค่ะ
สวัสดีครับพี่อะไรครับ
เร็วค่ะขออนุญาตทีมงานเข้ามาเลยนะคะ
พี่พลอยมา อ่า
พร้อมแล้ว มองกล้องค่ะ 3 2 1 3 2 1 ขอบคุณมากค่ะ ท่านต่อไปเรียนเชิญค่ะ มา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 
มา
เรียนเชิญนะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปเลยนะคะพี่โฟเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปเลยนะจ๊ะ
ได้ ได้เลยครับ
มานะคะ 3 2 1 และผู้ที่ได้เกิดในวันที่เดียวกันกับน้องนะคะ จะได้รับรูปนะคะ และก็ผลิตภัณฑ์นะคะมิโมเนะค่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตจัดส่งไปถึงบ้าน ถูกต้องได้รับเลย เชิญค่ะ ท่านต่อมาเชิญนะคะ อยากได้ใช่ไหม ยังมีอีกหลายเกม สวดมนต์อ่ะต่อไปต้องสวดมนต์ สวดมนต์แล้ว ไม่ต้องสวดแล้ว คุยกับเจ้าที่ก็ได้ คุยกับเจ้าที่เลย ขอบคุณค่ะ ท่านสุดท้ายค่ะ
ครับ
เรียนเชิญ
อ๋อ you're from China yeah
อ๋อโอเค thank you so much congratulations Thailand นะ
yeah
Thailand ยินดีจ้า สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
นี่นะคะ ฮัลโหลด้วย ขอบคุณเด็กน้อย ขยับหนึ่งสองสาม 1 2 3และนี่คือเกิดวันเดียวกับผมค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอ้ย เฮ้ย
เร็วๆกันต่อเลยพี่โฟร์ทอยากแจกอีกไหม
อยากแจกครับ
เพราะอันต่อไปรอบนี้เมื่อกี้ขอบคุณบิดามารดอนที่มอบให้วันเกิดวันนั้นเบ่งออกมาได้ในวันเดียวกันต่อไป
คือ ครับผม
ก้มใต้โต๊ะใครมีป้าย40คนมี
อ่า
lucky deal lucky fan รับไปเลย40ท่านนี้ค่ะ
อ่า
ก้มจ้ะ
ผม
ไม่มีถ้าไม่มี
อย่าขโมยของคนอื่นนะห้ามนะ อย่านะ
ถ้าไม่มีก็แปลว่าไม่มีจ้า
ใครมีบ้าง
ใครมีไหนตะโกน
ใครมีชูขึ้นมาหน่อย
ชูมา
โอ้ยพี่คนนั้น
โอเค congratulation ยังไม่ต้องลุกมานะจ๊ะ40ท่านนี้40ท่านนี้ฟังดีๆเรามีเวลาให้หลังจบงาน30นาทีติดต่อที่ประตู C3 ติดต่อที่ประตู C3 เราจะมีของขวัญมอบให้40ท่านนี้เท่านั้นค่ะ เอาล่ะเอาล่ะ สนุกปะ
สนุกมากครับ
ขออนุญาตต่อพี่ขออนุญาตเปลี่ยนฝั่ง
ใช่ครับสนุกมากเลย
ต่อไป คนที่สาแก่ใจคนที่ทุ่มเทเรื่องการแต่งตัวฉันจะมอบให้ เมื่อกี้40คนไม่ได้ขึ้นมาแต่มี5คนนี้
เฮ้ย
ที่จะจำว่าที่จะนะคะได้ขึ้นมารับของจากน้องโฟร์ท Best Costume ค่ะ
ไอ้เมื่อกี้ผมนั่งเลือกเองเลยนะครับมือนะครับ
พี่ขออนุญาตดู 5คนนี้มีใครบ้าง
โอ้ แต่ต้องบอกก่อนว่าแต่ละคนน่ะใส่
มาแล้วเหรอ
เฮ้ย มาแล้วเหรอ
คืออะไรยังไงยังไงอ่ะพี่มีใครบ้างครับยังไง
ไม่ก็คือแต่ละคนเนี่ยแบบว่าเต็มที่มากๆเลยอะไรเงี้ยอยากจะให้ทุกคนเลยที่แต่งมาอะไรเงี้ยแต่ว่าโหเลือกไม่ถูกจริงๆตอนเลือกอะไร
ใช่ไหม
ใช่
จะมีทั้งหมด5คนนะคะ5คนนะคะที่ได้รับรางวัลเราจะเรียกชื่อเราจะมีภาพไหมคะหรือว่ายังไงนะคะเรียกมาดูภาพมองไม่เห็นนะคะไฟเวทีแรงมากเราจะมองไม่เห็นนะคะถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะมีกี่ท่าน5ท่านมาเลย
นะอ๋อพี่อวตารนี่ผมชอบมากเลย
ไหนอ่ะพี่โฟไปดูได้อ่ะขยับมาดูได้ โอเค
เออ
มา ใครที่มีรูปอยู่บนนี้ขึ้นมาเลยขึ้นมารีบวิ่งถ้าไม่มาถือว่าสละสิทธิ์
ขึ้นมา โอ้ ตายแล้ว
รอก่อนลูก
ตายแล้ว
วิ่งมา
ผมกลัว
10 15 14 13 12นี่มา10
โอ้โห ตายแล้ว โอ้โห
มาทางนี้ 9 โถ
โอ้โห โอ้โห เฮ้ย โอ้โห
ไม่ชนะก็ให้มันรู้ไปสิ ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ รับของรางวัลจากมือน้องเลย ตาแก่ปะแฟนคุณหนูเธออะ
อ๋อ
มองเห็นไหมลูก
อ๋อ อ๋อ ได้เลยครับโอ้โหอุ้ยขอบคุณอุ้ยมีตาด้วย
ขยับไปตรงกลางขยับไปตรงกลางนิดนึงครับพี่โฟร์อีกนิดนึงนะครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
มันไม่ได้แม่พูดมาเดี๋ยวหนูพูดให้ นิว
อ่าโอ้โห
เป็นนิวจีนด้วยตอนนี้นะคะ
พี่นิวโอ้โหพี่นิวแต่งตัวเต็มมากพี่นิวอายุเท่าไหร่แล้วครับ
โฟร์พี่ว่าพี่เขาหนัก โฟร์พี่ว่ามันหนัก
ได้ ได้ได้ได้เอามาที่ถ่ายรูปเลยพี่
ถ่ายรูปดีกว่า
เฮ้ยโอ้โห
และนี่ได้รับของรางวัลเป็นรูปนะคะ
เอ้ย อันนี้
พร้อมผลิตภัณฑ์มิโมเนะค่ะ
อ่า
รับไปเลยอ่ะใกล้ๆขยับนิดนึง นิวขยับไปหน่อยลูกนิวขยับไปทางซ้ายมือ
โอเคโอเค
นิวขยับซ้ายมือขอบพระคุณ
โอเค อ่ะ
ที่รัก
โอเคนี่โอเค
3 2 1
โห
เป็น
ผมนับถือใจพี่มากครับผม สุดยอดนะ
มันต้องขนาดนี้
ไม่ไม่เดี๋ยวถือให้ไม่เป็นไรเดินเดินเดินให้ตรงกัน
<laughs> เชิญมาเชิญมา อันนี้มาจากอวตาร วุกบะบีเอาเอาบี
โอเค เดี๋ยวตกโอ้โหมา
วกบีบะเอาวะเอาวะเอาวะโอ้
เฮ้ย
บะเอเอ ซูบาลาฮู
เอ้ยโอ้โหอันนี้คือ paint จริงๆเลยครับ
เพนจริงอ่ะนะฮะ
โอ้โห ล้างออกไหมเนี่ย ครับ
เป็น paint แบบว่า7 วันด้วย นะฮะถ้าพร้อมแล้วถ่ายรูปค่ะ3 2 1จากอวตารนะคะนี่นะฮะท่านต่อมาเตรียมตัวเลยค่ะอันนี้เราเป็นดาวเคราะห์น้อยถูกไหม
โอ้ยขอบคุณมากเลย
หนูเป็นอะไรลูก
ได้ได้ ขอบคุณมาก
ไม่รู้เหมือนกันพี่ก็ไม่ทราบบางคนบอกว่าหนูแต่งตัวเป็นเอเลี่ยนแต่หนูเป็นเชรคนะคะก็จริงเชิญค่ะมา และ3 ท่านสุดท้ายค่ะ
อ่า
โฟร์เดาถูกไหมว่าเป็นอะไร
เอ่อ
อ่ะขยับเข้าไปเลยครับถ่ายรูปก่อนเนาะโอเค
เดี๋ยวนะ
มองกล้องค่ะ เป็น
เป็นอะไร
อะไรอ่ะ
<laughs> ยัง
อันนี้ไม่ได้บอกอธิบายนะเหมือนถามเป็นไรอ่ะ3 2 1 3 2 1ขอบพระคุณมากค่ะสองท่านสุดท้ายเรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากโอ้โห
นี่
แต่ละคนเต็มที่มากๆโอ้โห
อันนี้เป็นอันนี้จ้า
อันนี้น่าจะ
เก่งมาก
เฮ้ยน่ารักมากเลย
เป็นอันนี้ฉันเชื่อ
โห
รวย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 แปะแปะเอาไม่ใช่
มอง เป็นอันนี้ไงตัวเขียวไอ้ที่
อะไร
Toy Story อ่ะใช่ไหม่
ใช
ชื่ออะไร The Hulk เหรอไม่รู้อ่ะจำไม่ได้ ผมไม่รู้จำชื่อไม่ได้อ่ะ
The Hulk ของ Toy Story
เอ อใช่
อ่ะถ่ายรูปครับ 3 2 1ขอบพระคุณมากค่ะและท่านสุดท้ายขอเสียงปรบมือค่ะ
เฮ้ย bye bye
อันนี้เป็นชีฮาร์กไม่ใช่
โอ้โห
ขอโทษ
พี่มันจะล้างออกใช่ไหม
มันคือความทุ่มเท
เฮ้ย
ถ้าพร้อมแล้วมองกล้อง3 2 1มันคือนาตาชาโรมานอฟใช่ไหมกับไม่ใช่โทษทีขอโทษ
เฮ้ย ขอบคุณมากนะ
อะไรนะ แกโนล่า แกโนล่าคือ
Guardian of Galaxy นะฮะ
อ๋อ ฉันก็นึกว่าแกโนล่ามันเอาไว้ใส่
เฮ้ยแต่น่ารักนะ
ไม่ใช่นะ
น่ารักน่ารักมาก
ขอบพระคุณมากค่ะและนี่คือ Best Costume ค่ะ
ใช่น่ารักมากน่ารักมาก
สนุกปะ
ครับ
เธอคิดว่าคุณหนูจะไปไกลได้ขนาดนี้ไหม
โหสุดใจเหมือนกันนะ
เขาไปไกลเหมือนกันเนาะ
ใช่แต่ว่าน่ารักนะผมถ้าแบบว่าผมเจอที่มหาลัยแต่งตัวแบบนี้ผมจีบเลยนะ
อุ้ย
จริงเนี่ย
ตอนนี้เข้ามหาลัยแล้วปะ
ใช่ครับผมเนี่ยเขียวๆเดินมาผมจีบแล้ว
อยู่ไหนนะอยู่จุฬาลงกี้
จุฬาใช่จุฬาลงกี้ครับ
จุฬาลงกี้น้ำใจน้องพี่สีชมพูนะคะเอาเป็นว่าก็ถ้าใครอยู่เป็นชาวจุฬาในรหัส6667อะไรอย่างเงี้ยนะก็ต้องรู้แล้วนะว่าต้องแต่งตัวยังไงถึงจะถูกมอง
ครับผมชอบคนเขียวๆอะไร สเปคผม
โห เป็นสเต็กเลยเนาะ
ใช่ใช่
เอาเป็นว่าช่วงต่อไปอย่างรวดเร็ว น้องโฟร์ทเห็นป้ายไฟตรงนั้นปะ
เห็นครับ
และทราบป่าว่าในทุกๆด้อมแฟนคลับอยากให้ศิลปินเซ็นป้ายไฟเพราะอะไร
ทำไมอ่ะ
จะบอกว่าเวลาโฟร์ทไปเซ็นเนี่ยแล้วหลังจากเนี้ยมีอีเวนต์ไหนเขาเอาป้ายไฟเนี้ยไปตั้งอ่ะมันคือป้ายไฟของโฟร์ทและนั่นหมายความว่าพวกเราที่อยู่ตรงนี้อยู่กับโฟร์ทถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวโฟร์ทไปเซ็นกันเลยค่ะ
อ๋อได้เลย
ย้ำอีกรอบหนึ่งว่าไม่ขออนุญาตให้เดินโดนตัวน้อง